การเข้าใช้งานปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ออนไลน์ by Mobile Application VTRC หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ออนไลน์ ผ่าน VTRC ผู้เข้าปฐมนิเทศ คือบุคลากรของสภากาชาดไทย ที่บรรจุเข้าปฏิบัติงานในสภากาชาดไทย ในวันที่ 1 16 กรกฎาคม และวันที่ 1 16 สิงหาคม 2564 ระยะเวลาการปฐมนิเทศออนไลน์ ทุกท่านสามารถเข้าเรียนได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 กันยายน 2564 เท่านั้น และทุกท่านต้องเข้าเรียนให้สำเร็จตามหลักสูตร และผ่านเกณฑ์ จึงจะถือว่าผ่านการปฐมนิเทศ หากท่านไม่ผ่านการปฐมนิเทศ ขอสงวนสิทธิ์ในการเข้าอบรมหลักสูตรต่อไป โดยบุคลากรใหม่สามารถศึกษาวิธีการใช้งานระบบด้วยตนเองจากข้อมูลที่แสดงในเอกสาร หรือท่านสามารถสแกน QR Code ด้านล่างนี้ เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน VTRC หลังจากที่บุคลากรใหม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาไว้บนโทรศัพท์ของท่านแล้ว 1. ขอให้ทุกท่านเข้าแอปพลิเคชัน VTRC 2. เลือกเข้าใช้งานสำหรับบุคลากร 3. ขอให้ท่านใส่รหัสบุคลากรจำนวน 7 หลัก 4. ใส่รหัสผ่าน 5. เลือกเมนูหลักสูตร 6. เลือกหลักสูตรของฉัน 7. เข้าเมนู To Do หรือที่ต้องทำ 8. เลือกหลักสูตรปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ของสภากาชาดไทยประจำปีงบประมาณ 2564 เมื่อท่านเข้าหน้าหลักสูตรปฐมนิเทศบุคลากรใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านจะพบเจอกับรายละเอียดต่างๆของหลักสูตร ไม่ว่าจะเป็น แบบทดสอบก่อนการเรียนรู้ เนื้อหาต่างๆ แบบประเมินผลหลักสูตร และส่วนสุดท้ายคือแบบทดสอบหลังการเรียนรู้ ซึ่งทั้งหมดมีทั้งหมด 6 section ด้วยกัน เมื่อท่านเห็นรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยแล้ว ขอให้กด Start Learning Section แรกที่ทุกคนจะได้พบในปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ออนไลน์ นั่นก็คือ แบบทดสอบก่อนการเรียนรู้ Pre-test ซึ่งทุกท่านสามารถทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เมื่อทุกท่านเริ่มทำแบบทดสอบก่อนการเรียนรู้ ให้กด Start Testing แบบทดสอบก่อนการเรียนรู้มีทั้งหมด 10 ข้อ เป็นรูปแบบ Multiple Choice และเมื่อทุกท่านทำแบบทดสอบทั้ง 10 ข้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะขึ้นสถานะดังภาพ ซึ่งมีสถานะว่าผ่านเสมอ เนื่องจากให้ทุกคนทำเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากที่ทุกท่านทำแบบทดสอบก่อนการเรียนรู้เรียบร้อยแล้ว ในลำดับถัดไป ขอให้ทุกท่านศึกษาเนื้อหาตามลำดับบทเรียนและระยะเวลาที่กำหนด โดยเนื้อหาของหลักสูตรมีรายละเอียดดังนี้ Section ที่ 2 ประวัติสภากาชาดและสภากาชาดไทย Section ที่ 3 โครงสร้างและหน่วยงานสภากาชาดไทย และ Section ที่ 4 สมรรถนะหลักของบุคลากรสภากาชาดไทย หลังจากที่ทุกท่านศึกษาเนื้อหารายละเอียด Section ต่างๆ ในหลักสูตรปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในหัวข้อนั้นๆ จะขึ้นสัญลักษณ์เครื่องหมายถูกสีเขียว หลังจากที่ทุกท่านศึกษาเนื้อหารายละเอียด หลักสูตรปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกท่านทบทวนเนื้อหาแต่ละบทเรียน จากนั้นทำแบบประเมินผลหลักสูตร และทำแบบทดสอบหลังการเรียนรู้ หรือ Post-Test ในส่วนของการทำแบบประเมินผลหลักสูตรปฐมนิเทศออนไลน์ ขอให้ทุกท่านกด Take this Survey หลังจากนั้นให้ทำแบบประเมินผลทั้ง 7 ข้อ และเมื่อทำครบทั้ง 7 ข้อแล้วให้กด Submit อีกครั้ง ใน Section สุดท้าย นั่นคือแบบทดสอบหลังการเรียนรู้ Post Test ให้ทุกท่านกด Start Testing เพื่อทำการทดสอบแบบทดสอบหลังการเรียนรู้ ซึ่งมีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกัน หลังจากทุกท่านทำข้อสอบเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทบทวนอีกหนึ่งครั้ง เพื่อให้แน่ใจในคำตอบของทุกท่าน โดยเกณฑ์การผ่านหลักสูตรของหลักสูตรปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ออนไลน์ ทุกท่านต้องทำได้ไม่น้อยกว่า 8 คะแนนจาก 10 คะแนนเต็ม โดยทุกท่านมีสิทธิ์ทำแบบทดสอบหลังการเรียนรู้สูงสุด 3 ครั้ง หากท่านสอบไม่ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดทั้ง 3 ครั้ง จะขึ้นสถานะ Fail ดังภาพ ระบบจะมอบหมายให้ท่านเรียนใหม่ทุกวันอังคารและวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ในเวลา 12 นาฬิกาตรง หลังจากที่ระบบมอบหมายให้ท่านเรียนใหม่อีกครั้ง ให้ท่านเข้าสู่เมนูหลักสูตร หลังจากนั้นเข้าสู่ห้องหลักสูตรของฉัน ทุกท่านจะเจอหลักสูตรปฐมนิเทศบุคลากรใหม่อีกครั้งในห้อง To Do ให้ทุกท่านกด Start Learning เพื่อเข้าเรียนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ทุกท่านเข้าปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ของสภากาชาดไทย และผ่านการทดสอบตามเกณฑ์และระยะเวลาที่กำหนดแล้ว ท่านจะพบเจอกับแถบสีเขียว แสดงสถานะ Complete 100% แสดงว่าท่านเรียนจบหลักสูตรปฐมนิเทศบุคลากรใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ จากนั้นท่านสามารถดาวน์โหลดประกาศนียบัตรออนไลน์ e-certificate ได้ทันทีเมื่อท่านผ่านเกณฑ์ณหน้าหลักสูตร สำหรับประกาศนียบัตรออนไลน์หรือ e-certificate ทุกท่านสามารถเข้าดูในระบบ VTRC ได้เสมอ หรือท่านสามารถดาวน์โหลด e-certificate ดังกล่าวลงในโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ของท่านได้อีกด้วย ระบบจะติดต่อเพื่อรายงานสถานะการเข้าปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ออนไลน์ ไปยังหน่วยงานของท่าน ผ่านอีเมลต้นสังกัด ในวันที่ 10 และ 20 กันยายน 2564